ำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะมีมาตั้งแต่โบราณนะครับตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วล่ะนะมันมีหลักฐานปรากฏอยู่ โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยเป็นเมืองแม่น้ำมีแม่น้ำสายหลักถึง4สายด้วยกันแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าสักนะครับแล้วก็แม่น้ำลพบุรีตลอดจนแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับ
ในการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าการแข่งขันเรือยาวประเพณีนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็ได้มีความคิดในการที่จะอนุรักษ์รักษาสืบทอดการแข่งขันเรือยาวให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็เพื่อให้ยกระดับไปสู่สากลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เราก็มีความพร้อมในการจัดโดยร่วมกันจัดกับทางวัดพนัญเชิงนะฮะ
ในการจัดกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวครั้งนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการไหว้แม่ย่านางเรือนะคะ แล้วก็การแข่งขันเรือซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ก็คือประเภทเรือยาวใหญ่นะคะ ซึ่ง 55 ฝีพาย แล้วก็เรือยาวขนาดกลางนะคะ 40 ฝีพาย เรือยาวขนาดเล็ก 30 ฝีพายนะคะ ในการแข่งขันตรงนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ขอ เชิญชวนนะฮะ
ทั้งชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดใกล้เคียง
ที่ชื่นชอบในการแข่งขันเรือยาว
ให้เข้ามารับชมแล้วก็มาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ชมกันได้นะตลอดทั้งวันที่ 6 และวันที่ 7 สิงหาคมครับ